รวยระดับ ห้าร้อย ล้าน กู้ไม่ผ่านเพราะเงิน สิบแปด บาท และเรื่องนี้เกิดขึ้นกับคนดังที่เราคุ้นหน้ากันดี พี่โอ๊ตปราโมทย์ครับพี่
จริง จริง มึงรู้ป่ะกูติดเครดิตบูโรเท่าไหร่แปดบาท
เท่าไหร่พี่
สิบแปด บาท สิบแปด บาท
ค่าอะไรพี่
ค่าเอกสาร ค่าเอกสาร ค่าเอกสาร
ซื้อซื้อออฟฟิศไม่ได้เพราะค่ายกัน
ซื้อออฟฟิศไม่ได้เพราะค่าเอกสาร สิบแปด บาท
ก็ไอ้ค่าธรรมเนียมค่าเอกสารเล็กๆน้อยๆนี่แหละธนาคารมองว่าเป็นหนี้เฉย พอเช็คเครดิตขึ้นว่ามีหนี้ค้าง ทุกอย่างที่เตรียมมาคือจบเลย ทั้งดีลเล็กดีลใหญ่เป็นหลักล้าน ก็กู้ไม่ผ่านเพราะค่าเอกสาร สิบแปด บาทเท่านั้นเอง ฟังแล้วมันทั้งฮาทั้งน่าเอ็นดูเลยใช่ไหมครับ แต่จริงๆมันคือบทเรียนเจ็บๆเลยนะ ว่าเวลาเราจะกู้บ้านกู้คอนโด ต้องเช็คทุกบัญชีให้ละเอียด เคลียร์ทุกบาททุกสตางค์ แม้แต่เศษเงินเล็กๆก็ห้ามปล่อยค้างเด็ดขาด ไม่งั้น สิบแปด บาทก็ทำลายความฝันหลักล้านได้เหมือนกัน และเราจะรู้ได้ไงว่าติดหนี้อะไรไหมก่อนไปยื่นกู้ จะได้เคลียร์ก่อน เราสามารถตรวจเครดิตบูโรได้ด้วยตัวเอง ผ่านแอปพลิเคชันมือถือ เพียงเท่านี้เราก็ไม่พลาดโอกาสสำคัญแล้ว หรือถ้าใครเล็งคอนโดไว้ และไม่อยากพลาดทักหาโคซี่ได้เลย มีทีมงานดูแลทุกขั้นตอน ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันโอน